สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ให้ท่านดูเหรียญกฐิน58ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ รุ่นนี้แท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับผม นี่ครับ เหรียญจะคมเข้มมากนะครับ รุ่นนี้แท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับ จัดสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2558 นะครับ อันนี้สร้างทั้งหมด 3,999 กองครับ กฐิน 58 รุ่นนี้ แล้ว 1 กองจะได้เหรียญ 30 เหรียญนะครับ ก็เอา 399 คูณ 30 นะครับ ตอนนั้นทำบุญกฐิน 1 กองได้เหรียญหลวงพ่อรวยกฐิน 58 3 เหรียญ แล้วก็รูปหล่อขนาด 5 นิ้ว 1 องค์นะครับผม ลักษณะนี้จะคล้ายเหรียญหล่อนะครับนี่ดูแบบพิมพ์คมชัดเหมือนคล้ายๆเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญที่ผมชอบมากโดยส่วนตัวเป็นการพิเศษนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ รุ่นนี้แท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญที่เป็นราคาหลักร้อยก็จริงแต่ โอกาสอนาคตข้างหน้าอาจจะถึงหลักพัน แต่ที่สำคัญคือแท้ทันหลวงพ่อรวยและเป็นเหรียญ ที่คมชัด มากนะครับผม นี่ครับ คือผมโดยส่วนตัวนะครับ ชอบโดยส่วนตัวนะครับ อันนี้ นี่ครับ คมชัดมากนะครับ ห่วงจะเป็น ห่วงตันนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตำหนิคร่าวๆที่จำได้นะครับเนี่ย ที่ใต้นี่ครับจะมีขีดขีดหนึ่งนะครับ ใต้ห่วงนะครับ จะมีเป็นรอยขีดนะครับ นี่ครับ ใต้ห่วงจะมีเป็นรอยขีดนะครับ ส่วนจีวรตรงนี้ครับ จะมีเส้นคมๆอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะมีของผม เนี่ยครับ จะมีเส้นคมๆอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะมีเส้นคมๆอยู่นะครับ ดูครับ ตาคมชัดมากนะครับลูกนี้ ทั้งเกศาทั้ง เป็นการห่มคลุมนะครับนี่ครับ ชัดมากนะครับ ถ้าใครมีลองเอามาเทียบดูก็ได้นะครับผม ส่วน ยันดวงด้านหลังจะมี2บล็อกนะครับ รุ่นนี้ ต้องสังเกตดูตรงนี้ครับ ยันดวงด้านหลังตรงนี้ครับ มันจะมีบล็อกแตกกับบล็อกไม่แตกนะครับ สังเกตตรงนี้ถ้าบล็อกแตกจะมีขีดเส้น อันนี้ผมเป็นบล็อกไม่แตกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีตอกโค้ดที่หูห่วงนะครับ ตอกโค้ดส่วนมากก็จะตอกมาชัดนะครับ โค้ด ด้านหลังก็ขมชัดมากนะครับผม แล้วก็จะมีรอยตัดนะครับ ถ้าใครมีได้หลายเหรียญก็สังเกตได้ที่รอยตัดนะครับเนี่ย รอยตัดตรง เดี๋ยวผมจะให้ดูรอย เหรียญจะมีรอยตัดข้างๆนะครับ ถ้าใครมีหลายเหรียญก็ต้องเอาลองเอาเทียบกันประกบกันดูเลยครับว่ารอยตัดตรงกันไหมครับนี่ครับ แต่อันนี้แท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับผม ผมก็ได้มาประมาณ3 ปีแล้วนะครับผม เหรียญนี้ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้บารมีหลวงพ่อรวยวัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วยดลบันดาลปกปักรักษาให้ท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมรับฟัง มีแต่ความเจริญร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีเหรียญของหลวงพ่อรวย หรือเหรียญของพระ เกจิท่านอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ให้ความรู้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องของผมไปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ